คำถามนี้เราถามมาตั้งแต่เมษาแล้วสงสัยจะงอนไปแล้วมั้ยนี่ <laughs> เอาคำพูดสวยๆแบบนี้ไปใช้นะจ๊ะคนสวย พูดไปเลยค่ะ Flinke og smarte folk har jeg respekt for คนที่เก่ง คนที่ฉลาด คนที่มีความสามารถเนี่ย ฉันให้การเคารพนับถือ ให้ความเคารพนับถือก็คือให้การยอมรับนะ แต่ men skamløse folk fortjener ikke respekt fra andre แต่ว่าคนที่หน้าด้านไร้ยางอายในวงเล็บอย่างเธอน่ะ <laughs> ไม่สมควรที่จะได้รับการก็คือ fortjener ใช่ไหมคะ คุณไม่สมควรที่จะได้รับการดูแล หรือว่าสมควรที่จะได้รับการตอบแทนหรือว่าสมควรที่จะรับรางวัลอะไรแบบนี้หรือว่าสมควรที่จะได้รับ การยอมรับนับถือจากคนอื่นๆเลยนะคะ skamløse folk นะคะ ใช้คำนี้นะคะ ส่วนคำว่าก้นเปรี้ยว หรือว่าปากหวานก้นเปรี้ยวเนี่ยนะคะ มันจะใช้คำนี้ค่ะ smiske นะคะ ไม่ต้องไปฟังหรอกก็แค่ปากหวานใส่ Du må ikke høre på henne, hun bare smisker med deg นะคะ ใช้คำนี้ แต่ถ้า sladder นั่นคือการนินทา การนินทาส่วนมากมันจะ negative ถูกไหมคะ เราจะใช้ sladder om deg ค่ะอ่ะ เอาไปใช้ให้ถูกนะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ แล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ให้ครูออร่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ